พบปะลุงโค้ชวันนี้ครับก็จะมาพูดถึงเรื่องคนที่ดื่มแอลกอฮอล์กับลดน้ำหนักไปในเวลาเดียวกันนะครับ บางคนก็ดื่มเบียร์บางคนก็ดื่มวิสกี้ผสมน้ำนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะเหล้ากับเบียร์มันมีค่าของมันแตกต่างกันนะครับ เหล้าเป็นวิสกี้นะครับแอลกอฮอล์มันจะสูงกว่าเบียร์เพราะฉะนั้นเวลาดื่มเนี่ยก็จำเป็นจะต้องผสมโซดาหรือผสมน้ำอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าถ้าถามว่าระหว่างเบียร์กับวิสกี้หรือเหล้าเนี่ยถ้าดื่มแล้วมันอันไหนมันอ้วนกว่ากัน เบียร์ มีคาร์โบไฮเดรตนะครับ เบียร์เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับถ้าดื่มมากก็แน่นอนแหละนะครับคาร์โบไฮเดรตเกินก็จะเป็นสะสมทำไมดื่มเบียร์แล้วถึงลงพุงนั่นคือเรารับคาร์โบไฮเดรต ช่วงเย็นมากเกินไปก็เลยกลายเป็นไขมันหน้าท้องนะครับ แต่ว่าเหล้า ไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่ว่าถ้าดื่มมากก็เมาอยู่ดีบางคนบอกว่าวันละหนึ่งแก้วได้ไหมคือจริงๆอ่ะผลแอลกอฮอล์มันมี กับร่างกายก็คือถ้าเราดื่มปริมาณที่ร่างกายมันรับก็คือเราเริ่มเริ่มมึนละนะครับมันจะตัดความแข็งแรงที่เราสะสมอยู่ที่เราออกกำลังกายอยู่นะครับสังเกตนะครับถ้าเราเมาเราแห้งเราตื่นมาเราจะเพลียมากเลยนะไม่มีแรงทำอะไรเลยแล้วก็อ้วกด้วยนะครับนั่นคือ การตัดความแข็งแรงในร่างกายนะครับนั่นคือการสูญเสียเวลาที่เราสะสมมานะครับ ต้องมาเริ่มความแข็งแรงใหม่เริ่มความฟิตใหม่นั่นคือผลเสียที่ที่ที่มีมากที่สุด สำหรับแอลกอฮอล์กับลดน้ำหนักนะครับทั้งหมดมีผลกับดูแลสุขภาพทั้งหมดเลยนะครับแน่นอนครับเราเคยดื่มประจำหรือคนที่เคยดื่มประจำ อยู่ดีๆก็จะหักดิบแล้วก็ตัดทิ้งไปเลยน้อยคนมากที่จะทำได้นะครับแต่ก็เป็นไปได้ เราดื่มแล้วออกกำลังกายไปด้วย ให้ออกกำลังกายให้หนักขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆลดแอลกอฮอล์ลงและก็จะเลิกได้ในที่สุดนะครับ ทุกอย่างร่างกายเราฝึกได้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราฝึกกินเยอะมันก็จะกินเยอะไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราฝึกดื่มน้อยลงน้อยลงลดลงลดลงแล้วก็ เลิกได้ในที่สุดงดได้ในที่สุดนั่นก็จะดีที่สุดนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ไปด้วยนะครับนี่คือพบปะลุงโค้ชครับถ้ามีคำถาม ข้อสงสัยเรื่องออกกำลังกายและสุขภาพนะครับก็ขอถามมาได้ นะครับทาง inbox แล้วเราก็จะมาทำคลิปแบบนี้ ตอบให้นะครับผมฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ